ช่วงเวลาที่ฉันมีเธอมีความหมายมากเพียงใด ถึงต้องเจ็บ สักเท่าไร แต่ฉันจะลอง เสี่ยงกับความรักดูสักครั้ง
แต่คุณชายสืบประวัติประนอมไปถึงไหนละ ไม่เห็นมีแฟ้มประวัติเลยเลย สมที่จะเป็นคุณชายแวมไพร์จริงๆน่าไร้ความรู้สึกสุดๆ
เรียกฉันว่าอะไรนะ
ขอโทษค่ะ ขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจค่ะ
เรียกฉันเต็มปากขนาดนั้น ยังจะกล้าพูดอีกเหรอว่าไม่ตั้งใจ
ฉันไม่ได้ตั้งใจทำรูปของคุณตก แต่กรอบรูปยังใช้ได้อยู่นะคะแค่เปลี่ยนกระจกนิดหน่อยก็น่าจะสวยเหมือนเดิมแล้ว
อย่ามาเปลี่ยนเรื่อง ที่ถ้าลับหลังฉัน เธอคงตั้งชื่อฉันสารพัดเลยสิ
เปล่าซะหน่อยนอกจากชื่อคุณชายแวมไพร์แล้วเนี่ยฉันไม่เคยเรียกคุณว่าอะไรเลยนะคะ
ทำไม ฉันดูเป็นยังไง
ก็ ก็คุณดูเย็นชาไม่มีหัวใจฉันไม่เคยเห็นคุณยิ้มเลยนะคะแล้วก็ทำตัวเหมือนไม่มีชีวิตจิตใจเลยอะ แล้วก็ชอบทำเป็นอยู่หน้าเดียวด้วย โกรธก็ทำหน้าเนี้ย เซ็งก็ทำหน้าเนี้ย เบื่อก็ทำหน้าเนี้ย คุณทำหน้าแบบ ฉันเกิดมาทำไมบนโลกเนี้ย คนอย่างคุณอะนะไม่มีใครอยากเข้าใกล้หรอก
งั้นเหรอ
เออ <laughs> แต่ แต่การที่ฉันเรียกคุณว่าคุณชายแวมไพร์เนี่ยไม่ได้มองไปทางลบทางเดียวหรอกนะคะ คุณลองคิดดูสิแวมไพร์เนี่ยมีแต่หล่อๆแล้วก็มีเสน่ห์กันทั้งนั้นนอกจากหล่อและรวยยังมีอำนาจต่างๆนานาอีกและแถมยังมี ชีวิตเป็นอมตะอีกต่างหาก
เธอนี่ไร้สาระจริงๆนะ นี่เป็นห้องทำงานส่วนตัวของฉัน เชิญออกไปได้แล้ว
ถึงฉันจะไร้สาระนะแต่เมื่อกี้ฉันทำให้คุณยิ้มได้ก็แล้วกัน ใช่ไหม ฉันคงต้องขอตัวกลับเหมือนกันนะคะ คุณชายทัศน์ ไม่ว่าคุณจะตัดสินใจเข้าร่วมโครงการนี้ด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ฉันต้องขอขอบคุณคุณนะคะ
ฉันไม่ต้องการคำขอบคุณ ขอแค่เธอรักษาคำพูดของตัวเองก็พอ ยังจำได้ใช่ไหม ว่าถ้าฉันเปลี่ยนใจยอมเข้าร่วมโครงการ เธอจะตอบคำถามฉันทุกข้อ
ค่ะ ฉันจะตอบคำถามคุณทุกข้อ เท่าที่ฉันจะตอบได้ ฉันต้องรีบกลับก่อนนะคะ เพราะฉันต้องรีบกลับไปเรียนข่าวดีให้คุณพรพันธ์ทราบ คุณนิชาคะ ขอบคุณมากนะคะ ถ้าไม่ได้คุณนิชาเนี่ยน้องต้องตกงานแน่ๆเลยค่ะ ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
ค่ะ
นี่อย่าเพิ่งไป
ทัศน์นี่อย่าไปยุ่งกับคุณนอมนักเลยนะ
คุณไม่เห็นเหรอ ว่าผู้หญิงคนนี้ปิ้นป้อนกระร่อนแค่ไหน
ก็ในเมื่อทัศน์รู้ว่าคุณนอมเป็นคนของบ้านสอนนาลัยซึ่งเป็นศัตรูของทัศน์ก็น่าจะพอแล้วนะคะ นอกจากว่าทัศน์เนี่ยไม่อยากจะไปเป็นศัตรูกับคุณนอมถึงได้อยากรู้เรื่องของเธอมากไปกว่านี้
คุณแม่บ้านยังไม่กลับมาอีกเหรอครับ สงสัย คงไม่สำเร็จแน่ๆเลย ถ้าหากคุณชายทัศน์ยอมตกลงด้วยจริงๆคงต้องรีบกลับมารายงานแล้วแต่นี่ เงียบหายไปแบบนี้ คงทำงานไม่สำเร็จ ก็เลยไม่กล้าโผล่หน้ามา ผมว่าคุณพรพันธ์เตรียมหาแม่บ้านคนใหม่ได้เลยนะครับ
เรื่องประนอมเนี่ยฉันตัดสินใจเองได้ ไม่ต้องไปห่วงเรื่องของคนอื่นเขาหรอกนะครูชัย ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีก่อนเถอะ
โอ้โหไม่ต้องห่วงเลยครับผมทำหน้าที่ของผมเต็มที่อยู่แล้วครับ ผมไม่ได้เพียงแค่สอนคุณพันสอนเพียงอย่างเดียวนะครับผมยังทั้งดูแลและเอาใจใส่คุณพันสอนเป็นอย่างดีครับ ในบ้านหลังนี้เนี่ยไม่มีใครเข้าใจคุณพันสอนเท่ากับผมอีกแล้วล่ะครับ
พี่ออน แล้วพี่ออนจะไปไหนคะ
ก็ พี่ก็กำลังจะไปทำงานของพี่ไงจ๊ะ
นิยายเรื่องใหม่ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วคุณครู รู้ไหมว่านวนิยายเรื่องใหม่ของฉันเนี่ยกำลังจะเริ่มต้นในคืนนี้ แล้วฉันก็คิดฉากแรกของนิยายของฉันเอาไว้แล้ว ฉากแรกของฉันนะคุณครูจะเริ่มต้นที่ท่านชายชยากร ได้พบกับ นางฟ้าประจำตัว ครูเคยได้ยินไหมคนเราทุกคนเนี่ยนะมี Guardian Angel นางฟ้าอุปถัมภ์คอยคุ้มครองกันทุกคน แล้วฉากแรกของฉันเนี่ยฉันจะให้ท่านชายแวมไพร์ของฉันได้พบกับนางฟ้าอุปถัมภ์ น่าสนใจไหมล่ะ
โอ้โห แค่ได้ฟังเนี่ย ผมก็รออ่านแทบไม่ไหวแล้วล่ะครับ
แล้วพี่จะไม่รอประนอมก่อนเหรอคะ
พี่ค่อยอยู่ฟังข่าวดีพรุ่งนี้เลยทีเดียวก็ได้
เออ ผมว่าอย่าเพิ่งมั่นใจเลยนะครับ ว่าจะได้รับข่าวดีอาจจะเป็นข่าวร้ายก็ได้นะครับ
ขอโทษนะคะที่ทำให้ครูผิดหวัง น้ำมนต์มีข่าวดีจะมาแจ้งให้ทุกคนทราบค่ะ
งั้นก็แสดงว่าคุณชายบุรทัศน์เนี่ยยอมตกลงแล้วใช่ไหม
อ๋อ เก่งมากเลยนะมนลูกแม่ลูกเก่งที่สุดเลย
พี่นอมต่างหากล่ะค่ะที่เก่ง
อ้าว
พี่นอมเป็นคนที่ทำให้คุณชายทัศน์เนี่ยเปลี่ยนใจค่ะ
จริงเหรอ ถ้างั้นนับว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีมากบ้านเรากับบ้านบุริศราวันเนี่ยจะได้กลับมาเป็นมิตรกันอีกครั้งหนึ่ง ประนอม ฉันคิดไม่ผิดเลยที่เลือกเธอเข้าทำงานเธอเก่งมากเธอเก่งมากประนอมสุดยอด ขอบใจนะ ลูกก็เก่ง กำลังเริ่มนิยายเรื่องใหม่
น้องมาปืนมาคืนค่ะ ขอบคุณนะคะที่ให้ยืม โชคดีนะเนี่ยที่น้องไม่ต้องใช้มันน่ะ เห็นไหมล่ะคะคนเราเนี่ยพูดกันดีๆเนี่ยก็ไม่ต้องใช้ความรุนแรง เออ คุณมันสอนคะ น้องไม่อยากให้คุณมันสอนเล่นปืนเลยอะค่ะ น้องขอเก็บไว้ก่อนได้ไหมคะ
อยากได้ก็เอาไป
เอ้ย นอมไม่ได้อยากได้นะคะแต่นอมอยากให้คุณพันสอนเล่นของเล่นอย่างอื่นมากกว่าค่ะ
ไม่เล่นไม่อยากเล่นอะไรทั้งนั้นอ่ะอยากได้ก็เอาไปสิ
คุณพันสอน คุณพันสอน คุณพันสอนนะคะคุณพันสอน
พันสอนเป็นอะไรหรอคะพี่นอม
คงมีคนทำให้แกโกรธมั้งคะหรือไม่ก็ อาจจะกำลังทำให้เรารู้ว่าแกกำลังโกรธอยู่อะค่ะ
พันสอน พันสอนเปิดประตูให้พี่หน่อยพันสอน พันสอน นี่พันสอนกำลังเรียกร้องความสนใจอยู่เหรอคะพี่นอม
อะไรอ่ะ
เห็นลุงอาจบอกว่าแกไม่สบาย
อ่า
เป็นไรมากหรือเปล่า
ไม่ครับ แค่ปวดท้องนิดหน่อยครับ
ไปหาหมอไหม
ต้องหรอกเดี๋ยวกินยาเดี๋ยวก็หายแล้วครับ
งั้นก็ตามใจ
ขอบคุณนะครับที่เป็นห่วงอ่ะ
ก็แกเป็นน้องใช่นี่
อ้าว นี่พี่ทัศน์ยังจำได้เหรอครับว่าผมเป็นน้องอ่ะ
พูดงี้หมายความว่าไง
ก็ผมเห็นพี่ทัศน์เนี่ยทำตัวเหมือนพ่อมากกว่าเป็นพี่ ถ้าพี่ทัศน์ยังจำได้ว่าผมเป็นน้องก็ดีแล้ว เพราะฉะนั้นบางเรื่องก็ปล่อยๆผมบ้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรียนเรื่องส่วนตัว ก็ให้ผมตัดสินใจเองนะ
ก็ได้ เรื่องเรียน ฉันจะไม่บังคับแกแล้ว แกจะเรียนต่อ หรือว่าจะทำงานก็ตามใจ แต่ว่าเรื่องส่วนตัว ถ้าแกหมายถึงน้ำมนต์แล้วก็ ยังไงฉันก็ไม่มีวันปล่อยให้แกกับเด็กคนนั้นคบกันแน่
กัญญาบอกว่าพี่นอมหวานเสน่ห์ใส่คุณชายพี่คุณชายน้องเนี่ยหมายความว่ายังไง